สวัสดีครับ ภูอินดี้ก่อเฮงครับ ทีนี้เราจะมาสอนคอร์ด E แบบใหม่นะครับ คอร์ด E แบบใหม่แค่หนึ่งตัวนะครับ ไม่ใช่แบบหลายตัวครับ มันยาก ขอแค่ตัวเดียวแค่หนึ่งตัวก็คือ E7 sharp 9 หรือ E7 sharp 9 นะครับ เอาเลยครับ ทีนี้คุณต้องดูฟีเจอร์นะครับ ทีนี้แค่ช่อง 6 นะครับ ส่วนจะเป็นสาย 4 ช่อง 6 กับสาย 3 ช่อง 7 และสาย 2 ช่อง 8 นะครับ สาย 1 ต้อง move แล้วก็สาย 6 ต้อง move นะครับ หรือไม่ต้อง move ก็ได้ครับ และดีดแล้วเสียงจะเป็นอย่างนี้ครับ คอร์ด E7 sharp 9 นะครับ คอร์ดนี้มาจาก Jimi Hendrix ครับ Jimi Hendrix นะมือกีตาร์แห่งตำนานนะครับ ซึ่งจะเป็นนะครับ คอร์ด E แบบใหม่นะครับ Jimi Hendrix นะไม่เล่นแค่คอร์ดอื่นนะครับ เล่นแต่คอร์ด E อย่างเดียวครับ คอร์ด E มีหลายคอร์ดนะครับ ทีนี้คุณต้องฟังเสียงครับ เอาแหละสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับ สวัสดีครับ